นี่คือ dnwplatform platform รูปแบบใหม่ที่จะทำให้คุณสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด พร้อมปะ พร้อมจะเป็นนักธุรกิจกันไหมล่ะ ทำการตลาดไม่เป็นไม่ใช่ปัญหา เพราะเรามีคอร์สสอน อบรม เรียนออนไลน์ ไม่เข้าใจก็กลับมาเรียนใหม่ หรือจะเป็นคลังรูปภาพวิดีโอ เราก็มีให้คุณหยิบใช้ได้อย่างมากมาย เห็นไหมล่ะ การทำธุรกิจไม่ยากอย่างที่คิด เริ่มทดลองเป็น Pre-Member เพียง 300 บาท หรืออยากเป็นสมาชิกเต็มตัวกับแพ็กเกจยอดนิยม DN Member เพียง 5,300 บาท รับ DNW 200 Point ได้รับสต็อกคิดชุดสินค้ามูลค่า 5,000 บาท รับสิทธิ์ใช้งาน DNW Feature รวมไปถึงได้สิทธิ์เรียนหลักสูตรการทำตลาดออนไลน์ มูลค่า 54,000 บาทฟรี และยังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมาย เท่านี้คุณก็ได้เป็นนักธุรกิจได้อย่างไม่ยากแล้ว เข้ามาร่วมกับเราสิครับกับ dnwplatform